ผู้จัดการอัปเดตหลังจุ๋ยประกาศท้อง พุฒเฮเป็นพ่อป้ายแดง แฟนๆเฮลั่น เมื่อว่าที่คุณแม่ จุ๋ย วรัทยา ได้ออกมาประกาศข่าวดีกำลังตั้งท้องลูกคนแรกให้กับสามี พุฒ พุฒิชัย โดยได้ลงภาพคู่กับสามีในโมเมนต์สุดอบอุ่น พร้อมถือใบอัลตราซาวด์เผยให้เห็น PJ น้อยๆ แบบชัดเจน เรียกว่าสมหวังหลังรอคอยมานาน ล่าสุดช่วงเที่ยงวันเดียวกัน ผู้จัดการส่วนตัวของจุ๋ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทน โดยระบุว่าตอนนี้จุ๋ยท้องได้ สาม เดือนกว่าแล้ว ยังมีอาการแพ้ท้องอยู่ตลอด แต่ตอนนี้เริ่มแพ้น้อยลงกว่าช่วงแรกๆ เท่าที่เห็นต้องชื่นชมคุณพุฒเลย เพราะดูแลจุ๋ยดีมาก ที่ผ่านมาจุ๋ยอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหน เพราะอยากดูแลตัวเอง รวมถึงสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมาด้วย ทำให้แทบจะไม่ได้ออกไปเจอใครเลย โดยจุ๋ยขอเวลาอีกสักพัก แล้วจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวดีในครั้งนี้ จุ๋ยและพุฒฝากขอบคุณทุกคนที่ร่วมยินดี และส่งข้อความมาหาเราทั้งสองคน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ